ไม่มึงฟังนะกูจะมาคุยเรื่องความสัมพันธ์น่ะที่กูเคยถามมึงอ่ะ
วิ่งไปไหน
เอาไว้ดิ
หนีน้ำคุยอะไรเฮียมึงหนีน้ำเฮียอะไรวะ
มึงจำการ์ดกูที่มึงเคยไปแล้วมึงถามได้ไหม
ที่ผมตกใจอยู่อ่ะ
พี่รบกวนพี่ฮัลโหล
ครับพี่ครับ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เลเวลพี่
เฮ้ยมารับกูหน่อยกูมีเรื่องจะคุยด้วย
ที่ไหนอ่ะ
หน้าทีซีกูมี
ไอ้จุกไปรับ
ไม่มึงฟังนะกูจะมาคุยเรื่องความสัมพันธ์น่ะที่กูเคยถามมึงอ่ะมึงจำได้ไหม
พี่มาเลเวลได้ปะ
เออเดี๋ยวไปโอเคเดี๋ยวไปกับพี่โนก็ได้โอเค
โอเคโอเค เงินแดงเงินแดงเงินแดง แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คอยู่ไหนอะ
ข้างนางนะครับ
บอกมันไม้มันอะเจอกับสนับกูปะ เหี้ย เดือดจัดเลยอะเมื่อกี้ดูคำพูดดูก็รู้เลยเดือดอะอะไรวะถามแล้วความสัมพันธ์อะไรวะเนี่ย เล็ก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  เฮ้ยคุณ10 ซับด้วยนะครับ
เอาครับมันเอา
จ้า มา พร้อมยังไอ้หนู แจ็ค วิ่งไปไหนอะน้องวิ่งไปไหนอะ
เอาไว้ดิ
หนีน้ำคุยอะไรเฮียมึงหนีน้ำเฮียอะไรวะไอ้เฮียกาก
เล่นไหลตายแน่ในวันนี้
โอ้โหพอเจอ
เฮียวิ่งหนีไอ้เฮีย
พอเป็นไม้ง่ายกว่ามีดเลยอ่ะ
มึงไม่ทำเหมือนที่มึงพูดกูเมื่อกี้ไปแจ็ค
หนีน้ำพี่อะไรมึงวะไอ้เฮีย
ไหววะน้องไหววะน้อง ไหวเปล่า
ได้เอาไป
เดี๋ยวเอาก่อน
ไอ้โจกเดิมพันกูปะเพื่อน
อะไรไม่เอา
เหมือนเดียวเพื่อนเหมือนเดียวเพื่อน
ยากยาก
ไหนแจ็คอยู่ไหน
เดียวไง
ไหนแจ็ควะ
เอาอย่าดัน
เฮ้ยไหนแจ็คอ่ะ
ตีเป็น
ได้เอาของครับลุง
โอเค
แล้วเกลี้ยงเลย
ไหวเว้ยพวกไหวเพื่อนเชื่อกู
อุ้ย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 เอาจัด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 
เมื่อกี้เขาหัวไม่ตายเฮีย
อุ้ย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 เอาจัดเรียนเรียนเรียนสเต็ปปั๊มยาว่ะน้องไปฝึกมาจากไหนเนี่ย ฝึกมาจากไหนอะเย้ เย้สเต็ปปั๊มยาว่ะ
มึงไหวเว้ย
เย้เย้เย้
หมุนดิมึงควงดิมึงควงดิ
เย้เย้เย้สเต็ปปั๊มยาเย้อยากเอาอะ
พายาติมาส่งครับ
ได้ได้
ขอบคุณมากครับพี่
แป๊บนึงนะพี่ศิลาแป๊บนึงแป๊บนึงผม
เฮ้ยสวัสดีไอ้กำ
ไหวปะน้องไหวเปล่า
พี่โตมัน
ไหวเพื่อนแจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค ยาเพื่อน
เขาต่อยมึงช้ำมาแล้วเนี่ย
ปั๊มอยู่ตายเมื่อกี้ปั๊มอยู่แล้วนะ
จุบจุบดิ
สวัสดีครับซีโต
ว่าไงพี่
โตคุยด้วยหน่อยสิมีเรื่องจะถามอ่ะได้ปะ
เดี๋ยวเราจะช่วยไปเพื่อน
พอจะมีเวลาสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงปะครับซีโต
โอ้โห1 ถึง 2 ชั่วโมงเหรอ มีพี่มี
เลขอะไร13310ป่ะ
310ใช่
โอ้ยสัตว์นี่ฆ่าเองฆ่าเองช่วย
เปล่าก็ได้คิดง่ายๆ
ซีโตเร็วๆครับ
เป็นอีกแสน
ข้าว
ที่ให้ไป95,000
เออมันนี่เด้มันนี่เด้มันนี่เด้ผมลองมันนี่เด้ ไปพี่
ซื้อมา
โดดแล้วมันล้มนะเว้ย แป๊บนึงนะเกาะกูเลขอะไรวะ เกาะกูเลข5กูจะแค่ feeling number one กูไม่ number อยู่บนบัลลังก์มึงว่าเสียงกูเหมือนปะ
ว่าพี่ เหมือน
เอกที่กูเคยถามมึงไว้อ่ะมึงจำได้ปะ
จำได้
เออ พอดีกูได้ข่าวมาเว้ยว่าคนชื่อจ่าจ่าอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่เป็นแบบแก๊งสเตอร์อ่ะ yo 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 อ่ะ เขาเป็นเพื่อนรักมึงกูเลยอยากจะมายืนยันความสัมพันธ์อ่ะ ว่าเขาเป็นเพื่อนรักมึงจริงหรือเปล่าวะ yo yo yo
มันไม่ได้เชิงมันคือร่วมงานกันมาก่อนมากกว่าพี่ไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้น
เอ้าเหรอ
ใช่
เอ้าแต่ว่าเขาบอกว่านี่นะเขาบอกว่าเขาสนิทกับมึงนะ
มโนหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่าเขาสนิทกับมึงเลยแล้วเขาก็ไอ้นี่เหมือนกับว่าเขาก็แบบเหมือนแบบไปพูดกับพวกน้องๆกูด้วยอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ มันเหมือนเคยทำงานอยู่ด้วยกันมาก่อนเฉยๆพี่
อ๋อ แต่เขาเป็นเพื่อนรักมึงเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่เชิงพี่แค่เพื่อนร่วมงานเฉยๆแต่ก่อน
อ๋อ
แต่มันโดนส้นตีนผมไปหลายรอบนะ
โดนส้นตีนมึงไปด้วยเหรอ
โดนเยอะโดนเยอะ
เอ้า
โดนส้นตีนผมไปหลายรอบ
แล้วร่วมงานประเภทไหนโดนกระทืบ
<laughs> ไม่รู้อะต้องไปถามพวกไอ้สมมาโดนเยอะผมจำได้โดนผมเยอะอยู่
จริงเหรอ
ใช่โดนเยอะ
เอ้า เอ้า
มาโดแล้วพี่
มโนแล้วเหรอ
มาโดแล้ว
โห ไอสัตว์เอ้ยงั้นเอางี้กูได้คำตอบแล้วพากูไปส่งที่เดิมได้ไหม
เอ้า แค่เนี้ย
กูโดนปล้น เดี๋ยวกูโดนปล้น เฮ้ยพากูไปส่งหน่อยดี
ได้เนี่ยให้จุไปส่ง
เอารถแบบเอ้ยไม่เอาเอามึงเนี่ยเอามึงเนี่ยทำไมวะไอ้เหี้ยให้ไปส่งแค่นี้ไม่ได้หรอ
แจ็คเปิดรถให้กูหน่อย
เอาดีครับนะ
สวัสดีครับเสียงใครอ่ะ
ผมเนี่ยโหลืมได้ไงอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวต่อยกันเลยนะไอ้บอยโดนมาแล้วนะไอ้สัตว์
พี่
โดนมาแล้วนะไอ้บอย
ผมเองไงพี่สวนพี่ดายไปไหนอ่ะ
ออกมายืนยันความสัมพันธ์เฉย
เขาผมไปแอบอ้างเหรอ
โอ้ยไม่เขาบอกว่าเขาสนิทกับมึงรักกันบานจะแหกตูดโดมอ่ะแต่อันนี้โดนกระทืบเหรอ เขาโดนกระทืบเหรอ
โดนเยอะโดนเยอะมาก่อนอ่ะโดนเยอะ
ว่ายตายเลี้ยว คำสามีดา
ผมจำได้ว่าเคยมาที่นี่ด้วยมั้งครั้งหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะน่าจะเคยมามั้งจำไม่ได้ว่ะพี่มันนานแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วนี่กูสนิทกับมึงวะเนี่ยกูจะโดนมึงแบบเป็นเพื่อนร่วมงานปะเนี่ย
ฮะ
กูเป็นเพื่อนร่วมงานมึงปะเนี่ย
แหกตูดดมยังได้เลยผมกับพี่อ่ะ พี่ให้ผมดมไหมล่ะ
ว้าแย่จัง โอเค
ทำไมพี่มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
ไม่มันมีแบบนิดนึงคือมันมีอะไรบางอย่างมาสะกิดติ่งกูแล้วมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูอันเรื่องอะไรกูปล่อยผ่านได้กูก็ปล่อยถูกต้องไหม เออแต่อันนี้มันเกินไป เอาง่ายๆอ่ะกูถามมึงจริงนะรู้จักกูมาเนี่ยมึงคิดว่ากูเป็นคนโง่ที่ไร้สมองเหรอวะ
ฮะ
เออ
ปกติพี่ไม่ค่อยเดือดกับใครนะถ้าจริงๆอ่ะ
ปวดหัว และอีกอย่างหนึ่งนะตอนเนี้ยโอ้โห มึงจำการ์ดกูที่มึงเคยไปแล้วมึงถามได้ไหม
ที่ผมตกใจอยู่อ่ะ
มีคนอ่ะ คืออย่างนี้มันมีความคิดที่คล้ายๆกันมันมีความคิดคล้ายๆกันเฉยๆคล้ายๆกันทุกส่วนเลย โอ้ยกูก็เลยแบบสงสัยไงได้แต่คิดแล้วก็สงสัยอะไรประมาณนั้นแหละ
ที่ผมไปตอนนั้นผมก็ตกใจเฮียอะไรวะน้าไอ้สัตว์
เป็นไงเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม
เฟี้ยวที่ผมบอกไปเฮียโคตรเจ๋งเลย
กูยอมรับกับมึงเลยกูไปก๊อปเข้ามาอ่ะกูยอมแม่งก็ได้อ่ะ กูไปก๊อปแม่งมาเองไงไอ้สัตว์
โอ้ อย่างผมจะเอาอะไรอย่างเงี้ยผมก็มาขออนุญาตตลอดอย่างพี่นะเว้ยอันนี้เจ๋งว่านู่นนี่นั่นก็มาขออนุญาต
ไอ้แต่เขาบอกว่าเขาคิดเองขอบคุณมากน้องเฮ้ยแต่กูถามมึงจริงนะมึงคิดว่าคนอย่างกูอ่ะใกล้เคียงกับคำว่าอัจฉริยะหรือเปล่าวะ
ยังไงพี่
แบบ แต่ละอย่างที่กูทำออกมามันใกล้เคียงกับอัจฉริยะหรือเปล่าวะ
มันก็ ผมมองว่าทำเพื่อให้ในเมืองสนุกอะพี่
เออตอบดีๆนะไอ้สัส
ก็ตอบดีๆนี่ไงมันเชิงประมาณแบบพี่เห็นทุกคน มากกว่าตัวเองอะ ถ้าให้พูดเลยนะจากที่ผ่านๆมาคือพี่ไม่ได้เอาตัวเองที่แบบเนี่ยพี่เห็นคนในประเทศ ให้สนุกอะ แค่นั้นแหละในความคิดผมนะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากกูตายตาหลับแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรมีอะไรก็
สนิทกันจนกระทืบโดนกระทืบยับโอเคกูเข้าใจแล้ว
มันก็ประมาณเชิญช่วงร่วมงานแหละพี่เคยอยู่ตำรวจด้วยกันไง
เป็นเพื่อนร่วมงานที่โดนกระทืบมันว่ามันสนุกดี ได้เป็นความสัมพันธ์แบบซาดิซึม
<laughs>
รักนะครับ
โอเคพี่อย่าไปคิดเยอะพี่
โอเคโชคดีกูเจ๊เคกูฟิลเลยนะเจอกันนะฮาซีโต
ได้ ไปแล้วเหรอเนี่ย เจอกันพี่เจอกันครับ
โชคดีฮาซีโตเดี๋ยวผมยืนส่งครับพี่
โชคดีพี่ชาย ได้ได้ครับ
ซีโต โชคดีครับ
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับว่ายังไงอะแต่ว่า ปกติแกไม่ค่อยอะไรนะมากนะแกน่าจะแบบ เจอเยอะอะ คืออย่างพี่สวนเนี่ยผมจะบอกให้นะ แม้กระทั่งพี่สวนทั้งพี่ศิลาแกเป็นคนที่ ที่ไม่ได้มองตัวเองอะมองคนรอบข้างมากกว่าแม้กระทั่งในชีวิตจริงก็แล้วแต่อะ ในชีวิตจริงแกเป็นคนที่ดีอะที่ดีมากๆสำหรับผมอะ ใช่แกเสียสละเยอะพี่ศิลาแกเสียสละเยอะทั้งในเกมทั้งอะไรอ่ะจริงๆแกก็อยากไปเล่นเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปอ่ะแต่สิ่งที่แกทำไม่ได้คือแกต้องดูแลคนในเมืองไง ถ้าไม่มีแกอย่างเงี้ยโอ้โห ก็แย่นะ